โอเคค่ะครูชิด พร้อมแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
อ้าวเปิ้ลจะไปไหนอะ
ไปซ้อมคิวบูค่ะครูมิ้ง
นี่สถานการณ์แบบนี้นะเปิ้ลต้อง save ตัวเองเยอะๆเลยนี่เลยจ้ะ Blongan สเปรย์พ่นคอป้องกันเชื้อไวรัสเกาะเยื่อบุอ่อน
อืม
Blongan เนี่ยผสมผสานด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง2ชนิดก็คือ1สารสกัดจากลำไยแล้วก็2สารสกัดจากผิวของรังผึ้ง
เปิ้ลเคยได้ยินมาว่าสารสกัดจากลำไยเขามีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการยึดเกาะของไวรัสที่เยื่อหุ้มของปากและโพรงจมูกใช่ไหมคะ
ใช่เลยจ้ะถึงแม้ว่าเจ้า Blongan เนี่ยนะจะไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้แต่ว่ามันน่ะจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับน้ำมันเข้าไปห่อหุ้มเชื้อไวรัสให้เชื้อไวรัสนั้นทำงานไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองได้1ระดับ แล้วการป้องกันตัวเองระดับที่2ก็คือเราต้องใส่แมสใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเวลาเราออกนอกบ้าน
แล้วสารสกัดจากผิวรังผึ้งมันช่วยอะไรบ้างคะ
ต้านเชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียทำให้ลดการอักเสบในช่องปาก
โอ้โห แบบนี้ก็ดีเลยสิคะ แล้วมันใช้ยังไงอะคะ
ไม่ยากจ้ะใช้เจ้า Blongan อ่ะแค่เช้าแล้วก็เย็นนะคะครั้งละ1บัฟอย่างเช่นเวลาเปิ้ลจะออกไปซ้อมคิวบูเปิ้ลก็ฉีดไป1บัฟแล้วเวลาเปิ้ลกลับเข้าบ้านมาเปิ้ลก็ฉีดอีก1บัฟเพียงแค่นี้จ้ะ
ค่ะ เพียงแค่เราพ่นสเปรย์เข้าไปที่ลำคอใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ป้องกันไวรัสได้ด้วยใช่ไหม
ใช่เลยจ้ะก็เพราะว่าของดีแบบเนี้ยครูก็เลยแนะนำให้เปิ้ลไง อ่ะเอาไปเลย ไหนล่ะ
เดี๋ยวหนูลองใช้เลยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนสเปรย์พ่นคอ
ปลอดภัยไว้ก่อนสเปรย์พ่นคอ
Blongan